ขณะเดียวกันนะครับทางด้านรองนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กำลังใจทายาทครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ที่ศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนาย อนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ช่วยเหลือแก่ทายาทผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ได้รับผลกระทบให้สามารถดำรงตนอยู่ได้ด้วยตนเองในสังคมทั้งในปัจจุบันและอนาคตพร้อมด้วยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกร่วมพิธีและพบปะผู้บริหารหน่วยงานทางการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีนายสุเทพแก่งสันเทียปลัดกระทรวงศึกษาธิการนางพาติมอสดิยามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการจัดพิธีมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งที่ 6 ให้แก่ครอบครัวผู้ได้รับความเสียหายจำนวน 48 รายซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บขออภัยนะครับมีผู้ได้รับผลกระทบ 190 รายเป็นเงิน 129,104,789 บาท 62 สตางค์เลยครับ
โดยมีการโอนเข้าบัญชีธนาคารของผู้ที่ได้รับผลกระทบค่ะ
โดย
ในขณะนี้นะคะก็ได้มีการมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วทั้งสิ้น 140 ราย คิดเป็นเงิน 373,229,677 บาท 15 สตางค์ค่ะ จากครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เสียชีวิตรวมทั้งสิ้น 184 รายค่ะ
ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดสถานการณ์ความรุนแรงมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับเชื่อว่าทุกคนต่างก็ต้องการสันติสุขนั่นก็คือหน้าที่โดยตรงของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยขอย้ำว่าพี่น้องคนไทยทุกภูมิภาคทั่วประเทศต่างก็ติดตามสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยความห่วงใยและต้องการเห็นพื้นที่แห่งนี้กลับคืนสู่ความสงบสุขโดยเร็วขอให้กำลังใจทุกท่านในการดูแลเยาวชนให้การศึกษาแก่เด็กๆลูกๆหลานๆให้เติบโตขึ้นเป็นคนเก่งคนดีและมีความสุขตามครรลองของศาสนาความคิดและความเชื่อที่ถูกต้องเพื่อเป็นกำลังสำคัญให้กับชุมชนและประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปครับ